สวัสดีครับ อันนี้ผมว่าโยโย่ครับ นี่เราก็อยู่แหลมเจริญระยองโอเคครับนี่
หาดแหลมเจริญครับผมจังหวัดระยอง
ครับบรรยากาศนะครับ ก็เดินหาอะไรกินนะครับ ก็น่าจะอยู่นี่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลย แล้วค่อยไปตอนเย็นใช่ไหมพี่เดชเป็นไง โอเคไหมครับ นี่น้องนายน้องเร็วครับ จีแน่นอนวิ่งวิ่งวิ่งมา เด็กๆครับ โอ้โห เป็นไง นี่บรรยากาศชายหาด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ What is your name
ครับ
ฮะ
เอ็นหลีครับ
เอลิสเอลิสใช่ปะ อันนี้ where you come from?
บาเพ
ฮะบ้านเพอ๋อมาใกล้ๆนี่ก็บรรยากาศครับ สนามระยองนี่เลยแฟน ฝั่งทีมเยอะครับฝั่งแฟนบอลบีจี โน่นก็กองเชียร์ครับระยอง ชื่ออะไรเอ่ย
ขิมค่ะ
อะไรนะครับ
ขิมค่ะ
ขิมนะครับแล้วชื่ออะไรครับ
ปิมค่ะ
ปิ่มโอเคครับ อันนี้เป็นคนระยองปะ
ใช่ค่ะ
คนระยองนะครับอันนี้เชียร์มากี่ปีแล้วครับ
เชียร์มาสองแล้วค่ะ
เลยมาสองแล้วเราอะครับ
ประมาณสองเท่ากัน
มาถึงแล้วครับ อันนี้ถ้ามาถึงเราก็ต้องมาลงทะเบียนที่นี่เนาะ วันนี้ไปไหนครับ ระยองที่นี่เลย ลงทะเบียนนี่ นี่เราบอกใครมานะ ว้าว อันนี้ใครนะครับ
คุณพ่อมา
นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของเราเป็นบัสหนึ่งหรือบัสสองไง
บัสสอง
เอาบัสสองเหรอ
บัสสองครับบัสหนึ่งของเจนิส
โอเคครับ อันนี้บัสสองของปิ๊กปิ๊กครับ
ครับผม
ปิ๊กนิก
ครับ
โอเค นี่ครับบรรยากาศครับ ไป เดี๋ยวเราไประยองกัน
เสื้ออเวนะคะ เสื้ออเวเจชนาทิพย์ค่ะ แล้วก็เสื้อเหย้านะคะของเจชนาทิพย์นะคะให้พี่บอยนะคะ
คุณเอกชัยได้เหรอพี่บอย
กับผู้โชคดีท่านต่อไปที่ได้รับพวงกุญแจเสื้ออเวสี
ได้เหรอ ใครก็รักเฮ้ยให้พี่ได้เหรอ โอ้โห
ต่อไปพี่โยจับรางวัลที่เปิด15
โอเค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 
หมายเลข15ค่ะ
เฮ้ย ล็อกไว้ วันเนี่ย เฮ้ยมันล็อกป่าวะเนี่ยครับป้อง เฮ้ยล็อกว่ะล็อกว่ะ
ไม่ล็อกนั่งตรงนั้นได้ตลอด
ให้สละสิทธิ์เลยให้
นะอะไรนะ
นั่งตรงนั้นได้ตลอด
เฮ้ยเดินเข้าได้ไหมนะ การหายใจ
หายใจอธิษฐานให้บีจี
หายใจหายใจหายใจ
ภาพ
อื้อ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 ตะกัน สำลักน้ำลายตาย เลยละเลยละ
รอดเลย
เครื่องบิน โอ้ย
ไม่ดูเครื่องบิน
น้องไหนอยากเป็นทหารอากาศไหม มีขายมั้ย อ่าฮะ
เป็นร้านเฮ้ยมีกัปตันเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหผีเสื้อสมุทร
ก็พอเล่นได้หน่อย
เพิ่งดูไอ้วรรณกรรมไปเอง
อ๋อพาไปแหลมเจริญนี้ด้วยแหลมเจริญซีฟู้ด
เฮ้ยแหลมเจริญ
ทำไมเราไม่เคยมาวะเนี่ย
พี่หนึ่งละสายตาไม่ได้อะ
แต่ดูแล้วลึกนะ
ต้อง
ปิ๊ก เดี๋ยวเราทำแผนนะ
ครับผม
เอาทิ้งทะเลเลย
ทิ้งทะเล
ฮะไอเบอร์เอ็มเนี่ยทิ้งทะเลเลย
มันบอกไอ้แววว่ามันจะเอาผมไปทิ้งทะเล
เราก็ชิงทิ้งไปก่อนก็มาเขาเรียกหาดอะไรนะ หาดอะไรนะหนึ่ง
แสนสยี
หาดอะไรนะ
หาดแหลมเจริญครับผม
อ๋อหาดแหลมเจริญนะครับนี่ครับ ใช่ป้าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวครับของขายครับ นี่ครับของกินครับเยอะแยะเลยครับที่หาด นี่ก็จุด เช็คอินนะครับ สวัสดีครับอันนี้ผมว่าโยโย่ครับนี่เราก็อยู่แหลมเจริญระยองโอเคครับนี่ครับบรรยากาศครับก็เดินหาอะไรกินครับก็น่าจะอยู่นี่ประมาณ
หาดแหลมเจริญครับผมจังหวัดระยอง
4-5 ชั่วโมงเลย แล้วค่อยไปตอนเย็นใช่ไหมพี่เดน
ถูกครับ
โอเค
เราจะมาเอา3แต้ม
โดนไปแล้วด้วยในบ้าน อันนี้เรามาเยือนนี่ครับบรรยากาศแล้วปะเดี๋ยวไปหาอะไรกินไปหาอะไรกินดีกว่าปะ
เอาพี่เด่นนะ
พี่เดนเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเขาเดินไปปะ
เข้าอีกแล้ว เปอร์เซ็นต์ครับนะ
ครั้งที่แล้วก็เราก็โดนนะ วัน เอากี่ตัวนะครับวันนี้ ซื้อกี่ตัว
เนี่ยเหรอ
ใช่ สองหมดไหม เดี๋ยวเจอที่สนามนะ นี่น้องตะวันครับนี่ครับเราซื้อนักเก็ตเนาะ
นักเก็ตพี่
แล้วก็นี่ครับโอ้โหแม่ค้ายังเพิ่งมาตั้งเองอ่ะดูแลใช่ไหมครับ อันนี้เขาขายทุกวันป่ะครับหรือแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ขายเสาร์อาทิตย์ค่ะจะหยุดแค่วันจันทร์วันเดียว
อันนี้เขาเป็นตลาดอะไรนะครับ
เป็นหาดแหลมเจริญค่ะที่ท่องเที่ยวโดยตรง
แหลมเจริญ คือเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่เขาจะมี
เสาร์อาทิตย์นี้คือจะมีกิจกรรมระบายสี
กิจกรรม นี่ครับ ว้าว อันนี้ชื่ออะไรนะครับเรา
ชื่อเจ้านายครับ
เจ้านายว้าวนี่แฟนบอลระยองด้วยอันนี้เสื้อระยองเลยนะครับ ใช่แล้วเราเชียร์มานานยัง
เชียร์มานานนะครับ
ครับอันนี้เชียร์ใครครับกับพ่อเหรอ
เชียร์กับปู่ครับ
อ๋อเชียร์มากี่ปีแล้วครับ จำไม่ได้อะเนาะ
น่าจะ4 ปีครับ
โอ้โหนี่ตั้งแต่วัยเยาว์เลยเนี่ยตั้งแต่ไม่เนาะแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับน้องนายว่า
3-0
ใครสาม
ระยอง
โอเครู้ป่าวว่านัดที่แล้วอะระยองมาเยือนบีจีชนะบีจี 1-0 โอเคครับเดี๋ยวไปเชียร์ด้วยกันนะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับอ่ะชนหน่อย โอ้โหแน่นอนอ่ะ อันนี้ครับแฟนบอลบีจีก็เล่นว่าวครับเล่นว่าว ใช่ใช่ใช่ นี่กำลังถ่ายรูปมันอยู่ครับนี่ เป็นไงโอเคไหมครับ นี่น้องนายน้องเร็วครับ ดีแน่นอนวิ่งวิ่งวิ่งมา เด็กๆครับ โอ้โห เป็นไง นี่บรรยากาศชายหาดโอเคครับอันนี้ก็เดินมาซื้อหาจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนี่ครับ ขอมือหน่อย
จุ๊บจิ๊บอะไร
นี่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 อ่ะ เหนื่อยไหม
โอ้ยจุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บจิ๊บ
นี่ ถ่ายน้องเลย น้อง น้องเลย
ถ้าถูกบอกนะ4 โมงครึ่งถึงตัวพ่อเลย
ถ่ายน้องเลย
อะไรคนร้องอยู่ไหนเนี่ย เอ้า อันนี้บรรยากาศครับบรรยากาศหาด แหลมเจริญ เอ้า
ไม่ใช่เสื้อเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยน เขาแต่ว่าเขาใส่อะเสื้ออ๋อใส่จะเปลี่ยน
ถึงแล้วครับนี่แฟนบอล
เป็นความสุขของสนาม กีฬากลางจังหวัดระยอง
คนอย่างเยอะ
น้องไก่จ๋าได้พอมากจริงอ่ะจริงเขาบอกว่าเนี่ยเขาแฟน
จอดแล้วครับเราจอดแล้วครับ
น้องไนท์กับน้องริวหลับสนิท
หลับสนิท
หลังจากเล่นน้ำทะเลมา4 ชั่วโมง
ใช่แล้วนี่เราก็ถึงสนามแล้วใช่ป่ะ
ผมเรามาเก็บ3 แต้ม
โอเคครับนี่ก็ถึง ระยองแล้วครับ สนามอะไรเนี่ย
ระยองสเตเดียม
โอเคครับบรรยากาศสนามครับในทีมเยือนครับ ทีมเยือนบีจี ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ What is your name?
ครับ
ฮะ
เฮนรี่ครับ
เอลิสเอลิสใช่ป่ะ อันนี้ where you come from?
บ้านเพ
ฮะบ้านเพอ๋อมาใกล้ๆอ๋อเป็นเยอรมันนี้เยอรมัน เมืองอะไรครับ city เยอรมัน
สุดครับ
สตุตการ์ดโอ้สตุตการ์ดวันนี้มาเชียร์บีจีนะครับ
จริง
ครับมาเชียร์มาได้แฟนที่นี่ใช่ป่ะครับ
ไอเชียร์ทีมทุกทีม
อ๋อสุดทีมโอ้สุดยอดเลย
ระยองเอฟซี
อะไรนะครับ
เชียร์ระยองเอฟซี
โอ้ย แน่นอนมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคขอบคุณครับ โล กระต่ายแซบ on tour
นี่สติ๊กเกอร์
กลุ่มเขาเราเรียกบอกว่าอะไรวะกรุ๊ป ใช่ใช่เป็น BG เป็นแฟนคลับ โอเค
สู้ชีวิต
ขอบ นี่บรรยากาศ อ๋อต้องมี นี่ครับ
นี่คืนค่ะ
ครับอ้าวสองใบเลยมาใบหนึ่งอ๋อโอเค
ได้เก็บไปทีละลึกค่ะ
นี่ไม่เหมือนขอนแก่นเลยเป็นหน้าประธานสโมสร <laughs> โอเคครับ ว้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
อันนี้คือภาพบรรยากาศครับอันนี้ก็ฟังทีมเยือน นี่ครับแฟนบอล สวัสดีครับอันนี้ครับ มือกลองครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังติดธงอยู่นี่คือภาพบรรยากาศครับ
เดี๋ยวส่งให้เจ๊
นี่ กำลังติดธงอยู่ พ่ออันนี้พ่อเก้ครับสันติภาพพ่อชื่ออะไรนะผมก็ลืมอีกละ
ณรงค์ฤทธิ์
ถ้าใช่ณรงค์ฤทธิ์นะครับวันนี้เก้งลงใช่ไหมครับติดประตูจริงใช่เดี๋ยววันนี้มาเชียร์กันเนาะ วันนี้ขออย่างน้อยๆต้องมีแต้มนะชนะเลยนะพ่อ <laughs> บอกให้ยิงด้วยนะได้ปะ <laughs> โอเคนี่พ่อใช่นี่พ่อนรงค์ฤทธิ์ครับโอเคครับ นี่ก็บรรยากาศครับสนามระยองนี่เลยแฟน ฝั่งทีมเยอะครับฝั่งแฟนบอลบีจี โน่นก็กองเชียร์ครับระยอง ส่วนด้านนอกนี่ก็แฟนบอลครับอันนี้ก็โซนทีมเยือน นี่ครับ บิ๊ก วิดีโอ โอเคเจอกันนี่กำลังเป็นตอนนี้กำลังประกาศครับประกาศนักเตะกันครับประกาศนักเตะของ BG ครับเจตัวจริงนี่ภาพบรรยากาศเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าวันนี้เราจะเก็บแต้มได้ชัยชนะกลับบ้านไหมเดี๋ยวมารอชมนักเตะออกแล้วครับอันนี้ก็ไทยลีกครับตอนที่16อันนี้ก็ BG ครับมาเยือนระยอง FC ภาพบรรยากาศครับนี่ก็แฟนบอลระยองครับปวดเราก็ อยู่ ฝั่งนี้ครับ ข้างบนนี่โคตรเห็นชัดมากครับบอกเลย เนี่ยข้างบนดีมากเลยนะชัดนะ นี่ภาพบรรยากาศครับนี่เราก็ลงแล้ววันนี้เราใส่สีเหลืองครับ ส่วนระยองก็สีน้ำเงิน ภาพบรรยากาศครับ นี่ก็เริ่มเล่นแล้วครับ บอกเลยว่าวันนี้อากาศดีมาก อากาศเย็นครับ มาวันนี้มากี่คันครับ ครับบัสคันเดียวเนาะ
คันเดียวไม่เกี่ยวกับแฟนค่ะ
<laughs> วันนี้เท่าไหร่ดีเท่าไหร่เลย โอเคตามนั้นครับ กองเชียร์บีจีเราก็ร้องรำทำเพลงครับ อีกคนหนึ่งอ่ะใครอ่ะ ไปไหนแลกธงเหรอ แลกธงเหรอแลกธงอันนี้ครับไปแลกธง นี่ นี่ภาพไปครับ เวลาครึ่งแรกนะครับ เราก็ยังเสมออยู่0-0
ฟอร์มอาเขาฟอร์มบ้านเพ โอ้ฟังงงเลย บ้านเพ
อันนี้รู้สึกว่าพี่ถามนะ ลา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 ครับโอเค ก็ยังเสมอกันอยู่0-0อันนี้บรรยากาศครับพักครึ่งอันนี้ก็ทีมเยือนครับนี่ครับร้านค้าแล้วนี่ก็แฟนบีจีครับลงมาพักครึ่งครับนี่เลยลงมาซื้อของกัน ครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ขิมค่ะ
อะไรนะครับ
ขิมค่ะ
ขิมนะครับแล้วชื่ออะไรครับ
ปิมค่ะ
ปิ่มโอเคครับอันนี้เป็นคนระยองปะ
ใช่ค่ะ
คนระยองนะครับอันนี้เชียร์มากี่ปีแล้วครับ
เที่ยวมาสองแล้วค่ะ
เลยมาสองแล้วเราอะครับ
ประมาณสองเท่ากันค่ะ
ครับแล้วเราว่าวันนี้ บีจีเท่าไหร่ดี
หนูให้ 2-0ค่ะ
คิดมา 2-0นะครับแล้วคนข้างหลังมาทำไมครับ แล้วเราอะครับเราครับ
2-1ค่ะ
ครับมีชอบใครพิเศษปะมีชอบใครพิเศษปะ ในบีจีอะพี่ตังอ๋อมาตามพี่ตังแล้วเราอะเรา ครับ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกันนี่แฟนตังเลยนะครับ มีกระซิบด้วยโอเคโอเคครับขอบคุณมากเลยครับที่ให้สัมภาษณ์ครับอะไรกันไปครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โอเคครับน้องขอบคุณนะครับส้มตำเหรอลูกชิ้น ฮะของเด็ดนะเขาบอกของเด็ดระยองเลยนะ
ของเด่นระยองพี่
เออใช่ โอเค ว้าวของเด็ดเลยครับ แนะนำหน่อยเร็วขายที่ไหน
ขายอยู่หาดเทียมไม้ตา
อ๋อโอเคครับเข้าเหรอ เข้าเหรอ ใครเองอ่ะใครเอง เอาจริงเหรอมงเหรอ ใครยิงวะ ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ ตอนนี้บีจีก็นำ1-0แล้วครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับ นำ1-0 1-0มาเดิมครับ1-0มาเดิม บุรีรัมย์ถูกนำนะแบงคอกนำนะ แบงคอกนำนะนี่แบงคอกนำนะ บอกด้วยประกาศด้วยแบงคอกนำบุรีรัมย์
ไอ้เหี้ยแฮนด์บอลว่ะ
เฮ้ยเจมาแล้วเจมาแล้วเจ
แฮนด์บอล
โอ้ จบจบ เกมบีจีเท่าไหร่แล้วครับ 1-0แหมเด็กๆก็ยังรู้เลยนะอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร เจอกันโอเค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  ครับตอนนี้ก็เหลืออีกเท่าไหร่เหลือ ไม่ถึง8 นาทีแล้วไม่รวมเวลาทอสตอนนี้เราก็นำอยู่1-0 กินนี้เกือบบอกเลิกเลยเลิกเลย พอแล้วพอแล้วเลิกเลิกเลิกไปโกงบอก ยองตีเหมือครับ เฮ้ยเช็คโกเช็คโกเช็คโก เดี๋ยวตอนนี้กรรมการก็กำลังเช็ค VR อยู่ครับ รอกรรมการครับกรรมการเช็ค VR อยู่ แต่เช็คนานเหลือเกิน ทดเวลา7 นาทีครับ ทดเวลา7 นาทีอะไรครับเนี่ยนานจัง จาน นานจัง ให้เหรอ
ไม่ด
ได้เหรอ 1-1ครับ เสมอกันไป เสมอกันไปครับ1-1นี่คือแฟนบอลเราครับ แฟนบอลครับ นี่เจครับเดินมากับตังครับ มาแล้วนักเตะเดินมาแล้วครับ ระยองเหรอ
The team of blue and white. The team of blue and white.
เนี่ยนักเตะครับขอบคุณแฟนบอลครับ ไปกลับบ้าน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 